โอ้ยเนาะ
ว้าวไป ปิงไง
จมจังไหนห้องอย่างนี่อยู่
อย่าติงอย่าติงอย่าติงอ่าตอนนี้ก็มาที่ปู่อือลือเนาะมาบ่ายปู่อือลือ
วันนี้เราถ่ายคลิป
อ่า ลูกศิษย์ปู่ดำนะครับ เอา ชูชีพชูชีพเอาลงมาใส่ตัวใหญ่ตัวน้อยอืม เออไปก่อนเลย
ลงหน้านอนไปสิ
เอาลงมาใส่เอาลงมาใส่เอาปลดให้แม่ขึ้นขึ้นปลดแม่ขึ้นไปนั่งเฮ็ดหยัง
ใส่สู้ชีพน้ำใส่
เอาชูชีพลงมาโอ้ยป่านนี้ยังบ่ได้ยินอยู่ ขันเบาเหลาเอาเอาหยังซื้อจักซื้อจักสามร้อยในหน้าเลี้ยงเอาเหนียว ขันบอกหยังไม่ได้เอาไหม ไม่พอ เกาะใส่ซื้อๆประมาณนี้นะโอ้ น้ำไปขึ้นมาเลย เอาเลยเที่ยว พอบ่พอยังยังจะขืน พอบ่ โอเค
ได้ไป ติดว่าได้ไหมตีได้ไหม
ได้ก็เป็นยังครับเป็นยัง ได้ครับ
โอ้ ยังมันยังไง
ครบไปครบไป
พอแล้วค่ะ ครบหรือยังคะครบแล้วค่ะ
ครบแล้วครบแล้ว
ของอีหนุ่ยสวยบ่ยืมอีหนุ่ย
ทีมงาน
ระวังมือ
ปูดำนะครับปูดำ
ระวังมือออกข้างนอก
ลูกศิษย์ปูดำนะครับ
บ๊ายบายกล้องดี
ไปละ เอาไป ครับ กราบไหว้ขอพรเด้อพี่น้อง กราบไหว้ขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะ มื้อนี้วันมื้อนี้วันที่หยังก่อน อ๋อยี่สิบนะครับนะสวัสดีวันที่ยี่สิบนะตอนสายๆนะประมาณห้าโมงนะครับนะ มีน้ำนะฮะ น้ำท่วมจังหน่อยนะครับเนาะ คุณ เดินเข้าไปในเลยอันนี้เราต้องการธูป เทียนน้ำมัน โอ้ น้ำท่วมมัน น้ำเลยเสื้อขาว โอ้เนี่ยนะครับเนาะโอ้ได้ศูนย์ ห้าสองนะครับเนาะ เลขที่ศูนย์ห้าสองศูนย์ห้าเจ็ดนะพี่น้องเนาะ มันก็อยู่ในวงของปูนั่นแหละพี่น้อง ศูนย์ห้าสองอันนั้นศูนย์ ห้าเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ศูนย์ห้าสองกับศูนย์ห้าเจ็ดพี่น้อง มันจะเรียกบ้านปูเนาะ กะ ส่งเอาปูมาขึ้นนี่เนาะแต่ว่าแอดกับบริไทยเนาะ กะ รอแม่คู่นะพี่น้องนะ รอแม่คู่ทีเดียวว่าปูว่าทีเดียวแล้วนะพี่น้องเนาะ โอ้น้ำน้ำพี่น้อง โอ้ รอปู พูดหรือว่ารอแม่คู่ว่าเนาะพี่น้องเนาะ กะคนโบราณเนาะน้ำมันขึ้นเนาะเวลาน้ำฝน ไม่ยังอ่ะไม่ยังอ่ะ
ปัญญาพยานจริง
โอ้ระแวงโอ้ บ่มีปิงดอกครับบ่มีปิง
อำนาจวาสนาหลังไหลมานาชาลิติลูกหลานเดินทางกลับบ้านไปแล้วรวยท่านที่รวยท่านกินรวยท่านใส่และรวยท่านใจเงินทองไหลมานาชาลิตินับร้อยล้านนับพันล้านเงินทองไหลมานาชาลิตินับร้อยล้านนับพันล้านสำเร็จและรวยท่านใจด้วย สะพานตกลาที่เดินทางไปใส่ เออเอาให้ทางเด้อแบบนี้เอาสำเร็จสมหมาย อันลูกศิษย์หมอ
ทูบไปจุดเด้อมีทูบ มีครบคนบ่มีบ่มีครบคนก็มีหยิบเอา ด้านข้างนะครับด้านขวามือนะเด้ออยู่ในตู้นะ
เอาไปแม่ไปแม่ไปหยิบธูปแม่
ให้ได้
เลขา เบิ่งนี่แต่เลขาเลขาเอาธูปมาให้นะแม่
พิธีกรรมพิธีการอันศักดิ์สิทธิ์ตั้งจิตตั้งใจประนมมือขึ้นตั้งนะโมสามจบพร้อมกันดังๆครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ ในลำดับต่อไปไหว้พระรัตนตรัยพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสาธุสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิสาธุ โสปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิสาธุ ในลำดับต่อไปเอ่ยวาจากล่าววาจีถวายเครื่องบูชาอธิษฐานเปิดดวงตามกระผมบัณฑิตพราหมณ์เสียงดังนิดหนึ่งเด้อครับเด้อสาธุ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชาเอหิสังฆัง ปิโยนาคา สุวรรณานัง นะมามิหัง กายะ วาจะจิตตัง อหังวันทา เออเล นาคราชราชา วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจา มหาลาโภ ปิโยนาคาขันธปริตังข้าพเจ้าทั้งหลาย เอ่ยชื่อตัวเองครับ ขอน้อมถวาย ซึ่งผ่านใบสี เปิดทรัพย์พญานาคเรื่องบูชามงคล น้อมนำมาถวายสักการะบูชา ต่อองค์พ่อปู่ เอเลอราชา นาคราชเจ้าพร้อมด้วยบริวาร ขอจงได้รับเรื่องบูชานี้โดยถ้วนหน้าการ เมื่อท่านรับแล้วขอได้โปรดประทานพรเปิดท้องพระคลังเปิดวังบาดาลประทานทรัพย์สมบัติ เพชรนินจินดา โชคลาภวาสนา ธุรกิจการค้า ธุรกิจการขายธุรกิจออนไลน์บริษัทห้างร้านธุรกิจการงานทั้งในและต่างประเทศจงประสบความสำเร็จ ทำมาค้าขึ้นซื้อง่ายขายคล่องซื้อง่ายขายดีมีโชคก้อนใหญ่ มีทรัพย์ก้อนโตเจริญด้วยอายุ วันนะ สุขาภาละพระนสันสมบัติปฏิภาณสมบัติมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติจงบังเกิดแล้วแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในกาลบัดนี้เป็นต้นไป ด้วยเถิด
โตโพธิยาโมเรสักยานัง
สาธุพันเต ลำดับต่อไปขอพรส่วนตัว
ขอพรพระเจ้า เปิดทรัพย์เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภเปิดอำนาจเปิดวาสนาเปิดดวงเศรษฐีเปิดดวงมหาเศรษฐีเปิดความสำเร็จเปิดความมั่งมีเปิดความร่ำรวยเปิดความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานของท่านเจ้าภาพทั้งสองท่านนำบัดนี้ณชาริตีเงินทองไหลมานะชาริตีเงินทอง
แท้
ไม่ศูนย์ก็แปด
เจ็ดเจ็ดเนาะ
เดี๋ยวทุกคนหลับไปมาลูกหลานเบอร์ทุกคนโหลดมาแม่มือมามาพี่ก็ได้แม่มาพี่
เห็นบ่
โอเค
โอ้บ่เห็นกันไหนเลยเอามาด้วย
ศูนย์ศูนย์
แม่มือได้เลยครับ
จะเป็นศูนย์
แม่เดินทางมาจากไหน
ศูนย์แน่นอนเลยเนาะ เสียงเหรอ โอ้ศูนย์มาแล้วพี่น้อง
เออขออำนาจบารมีองค์เจ้าปู่ฤาราชานาคราชเจ้าผู้เป็นกกเป็นเงาเป็นเขาเป็นประธานบัดดีเดอร์ลูกหลานเดินทางมาจากอำเภอค่ำปะกัง จังหวัดหนองคาย อำเภอเด้เนาะ อำเภอโพนพิสัยตำบล บันโพ บาดนี้ลูกหลานมาขอโศกขอลาภขอเงินขอคำขอความร่ำความรวยน้ำปูอือลือบาดนี้เสด็จมาลงนะเมตตานาเปิดทรัพย์ปลุกเสกเกสรดอกดาวเรื่องนี้ให้มีมูลค่ากีบละร้อยล้านกีบละพันล้านลูกหลานขอบข้องเลี้ยวให้ร่ำให้รวยด้วยพระคาถาเมตตาคุณนั่งอรหังเมตตาจงบังเกิดเป็นนะเมตตามหานิยมเมตตาคุณนั่งอรหังเมตตาจงบังเกิดเป็นนะเมตตามหานิยมเมตตาคุณนั่งอรหังเมตตาจงบังเกิดเป็นนะเมตตามหานิยม
โอ้เลขศูนย์ให้เลขเก้าเนาะ
เมตตาคุณนั่งอรหังเมตตาจงบังเกิดเป็นนะเมตตามหานิยม
ย่านเป็นเลขเก้าเด้อพี่น้องเด้อ เจ็ดเจ็ดเก้า
เมตตาคุณนั่งอรหังเมตตาจงบังเกิดเป็นนะเมตตามหานิยมเมตตาคุณนั่งอรหังเมตตาจงบังเกิดเป็นนะเมตตามหานิยมเมตตาคุณนั่งอรหังเมตตาจงบังเกิดเป็นนะเมตตามหานิยมนะได้เงินนะได้คำนะได้โชคนะได้ลาภนะได้อำนาจวาสนานะได้บารมีนะเศรษฐีนะมหาเศรษฐีนะมั่งมีเงินทองนะเงินไหลกองนะทองไหลมาโชคลาภวาสนาก้อนใหญ่ก้อนโตลังไหลเข้าสู่กระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือสมุดบัญชีธนาคาร
อ้าวเลขเก้าครับเจ็ดเจ็ดเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
กระเป๋าสตางค์ยี่ห้อต่างๆของลูกของหลานในมือนี้
นึกว่ามันเจ็ดศูนย์มันเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
ลังไหลมานับร้อยล้านนับพันล้านนับหมื่นล้านนับแสนล้าน
เนาะ เจ็ดเจ็ดเก้าเนาะพี่น้องเนาะ
นับล้านล้านบาทด้วยพระคาถาเงินทองไหลมานาซาลีตีโศกลาภไหลมา
เจ็ดเจ็ดเก้า เนาะเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะเลข
นาซาลีตีเงินทองไหลมานาซาลีตีโศกลาภไหลมานาซาลีตีเงินทองไหลมานาซาลีตีโศกลาภไหลมานาซาลีตีเงินทองไหลมานาซาลีตีโศกลาภไหลมา
มาหาปู่อือลือเนาะพี่น้องเนาะ ชอบประจัดเด้อขัดก็ผ่านเนาะทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะ
ถ้าประนมมือขึ้น ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันดังๆครับ
ห้า
นะโม
โอ้ได้ห้าเนาะ
ตัสสะภะคะวะโต
โอ้ได้ห้าได้ห้าเออทิ้งสลัดอีกแล้ว
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เออห้า
นะโม
ห้าแปด
ตัสสะภะคะวะโต
โอ้ได้ไม่ห้าแปดโอเคห้าแปด
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จับอีกสามตัว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สี่ ห้าแปดสี่ห้าแปดสี่เด้อครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ
อ่าแม่ครู่ จับได้ห้าแปดสี่
ในลำดับต่อไปไหว้
เลขอะไร สี่ คงจะเป็นสี่ ขอพรปู่ลือศาลปู่อือลือนะครับนะ จากลงเรือมาแล้วกลางเกาะ
สิบสี่
สิบสี่
เออ
เอา ได้หนึ่ง
สองตัวนะ
สิบสี่
ขอเลขหนึ่งตัวนะปู่เด้อ คือเก่า
สิบสี่ มาหนึ่งสี่สิบ
สิบสี่
อ่าสิบสี่
เออ เออสองเดือนได้บ่แม่
หนึ่งสี่ อ่าสองเดียวสามสองเดียว สิบสี่ อ่านะครับเนาะคลิปนี้ก็ อ่าพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อตัวดีตัวดีเนาะจุดธูป หลายครั้ง เนาะ อ่าพยายามจับพิรุธเอา อ่า อ่าก่อนสิลงทุนเป็นการเสี่ยงสูงเนาะพี่น้องเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านทางช่องสนามเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะพี่น้องเนาะตอนนี้แอดก็จะได้ อยู่ที่ศาลปู่อือลือนะครับ มาขอพรกับลูกศิษย์เนาะครับเนาะ เอาคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อกล่าวคำว่า สวัสดีครับก็ขอให้พี่น้องสุขสุขมันหมานมีโชคมีชัยด้วยครับเด้อ